สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมถุนเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนมิถุนายนนี้ ตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน ดาวพุธนะคะ ดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้ภพวินาศ และดาวพุธนะคะ ดาวพุธก็จะโคจรเสริฐด้วยนะคะ ก็คือจะเดินเร็วกว่าปกติ ก็อาจจะส่งผลให้คุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างรอบตัวคุณ อาจจะดำเนินไปด้วยความรวดเร็ว หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองก็อาจจะกลายเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วด้วย ซึ่งบางทีการที่เราเร่งรีบนะคะ อาจจะมีผลเสียตามมา โดยเฉพาะในเรื่องของการลงนามในเอกสารสัญญาต่างๆ คุณก็ต้องเพิ่มความรอบคอบให้มากกว่าเดิม และการที่ดาวพุธโคจรอยู่ในภพวินาศนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบข้าง เบื่อสังคม อาจจะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวก็ได้ แต่ถ้ามองวินาศนะคะ มองในด้านดี ชาวราศีเมถุนอาจจะมีโชคแบบไม่เปิดเผยก็ได้ พอหลังวันที่ สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ และก็มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ดวงดาวก็จะส่งผลนะคะ ให้คุณได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง และในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ย้ายมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ มีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นราชาโชค คุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีจากเพื่อนฝูงสังคมการเดินทาง และเมื่อดาวราชาโชคนะคะ ย้ายมาทับลัคนาก็ย่อมส่งผลดีนะคะ ในเรื่องของความราบรื่น ความสะดวกสบาย คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อนจากคนใกล้ตัว หรือว่าคนใกล้ตัวนะคะ อาจจะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณก็ได้ และเดือนนี้ดาวศุกร์เองนะคะ กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรก็โคจรร่วมกันอยู่ในภพกระดุมพระภพแห่งการเงินของคุณไปตลอดทั้งเดือนมิถุนายน ก็ถือว่าคุณก็จะโดดเด่นในเรื่องของความโชคดีด้านการเงิน จะมีเงินไหลเข้ามานะคะ แบบไม่ขาดมือ หรือว่าบางคนมีเกณฑ์จะได้ลาภโดยเสน่หาก็ได้ เดือนนี้นะคะ คุณมีดาวราชาโชคถึงสามดวงนะคะ ไปโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดี ก็ย่อมหนุนส่งนะคะ ให้ชาวราศีเมถุน คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงาน คุณจะมีความก้าวหน้า มีความสำเร็จเข้ามาในชีวิต และหากคุณมีปัญหาประสบกับความเดือดร้อนก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือนะคะ ทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ยังโคจรอยู่ในภพลาภะ ก็ย่อมส่งผลนะคะ ให้คุณมีโชคมีลาภ และเดือนนี้เองนะคะ ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณก็กลับมาโคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้ว คุณก็จะมีความผ่อนคลายสบายใจมากขึ้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายไปอยู่ในภพวินาศ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทางที่ต้องไปทำงานในที่ไกลๆ และดาวพุธเองนะคะ ก็โคจรอยู่ในภพวินาศเช่นกัน ก็แปลว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความลังเลทำอะไรตัดสินใจก็ไม่เด็ดขาด หรือบางคนนะคะอาจจะรู้สึกแบบอยากย้ายงานเปลี่ยนงานก็ได้ แต่ยังไงก็ขอให้คุณอดทนรอนะคะ หลังวันที่ สิบห้า มิถุนายนไปก่อน คุณอาจจะมองเห็นหนทางในเรื่องของการทำงานที่ชัดเจนมากขึ้น และคนค้าขายคนทำธุรกิจนะคะ หลังวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ ดาวพุธนะคะจะย้ายมาโคจรทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ช่วงนี้นะคะคำพูดคำจาจะทำให้คุณค้าขายดีขึ้น เรียกได้ว่าปากจะพารวยก็ได้ ธุรกิจการงานของคุณก็จะพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้น มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนการเงินนะคะ โคจรร่วมกับดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในภพกดุมภะนะคะ ภพแห่งการเงินของคุณ ก็ถือว่าจะเป็นจุดที่ดวงดาวส่งเสริมให้เจ้าชะตา เจริญรุ่งเรืองครับ ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ก็จะส่งผลดีในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงิน คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการขอเครดิตสินเชื่อ ส่วนคนที่ค้าขายคนทำธุรกิจนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะค้าขายดี มีกำไร จะหาเงินได้ง่าย หาเงินได้คล่องนะคะและดาวศุกร์นะคะที่โคจรอยู่ในภพกดุมภะนะคะ มีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นราชาโชคด้วย ก็แปลว่าคุณจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จเข้ามา ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในเรื่องของรายได้ที่จะหลั่งไหลเข้ามา ดังนั้นก็ขอให้คุณนะคะ เร่งมือขยันทำงานช่วงนี้ เดือนนี้นะคะ คุณก็มีโอกาสจะได้เงินมากกว่าที่คาดหวังเอาไว้ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักนะคะ โคจรอยู่ในภพเรือนที่ดี ก็ย่อมส่งผลให้ชาวราศีเมถุนช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเสน่ห์นะคะ เป็นที่รักใคร่แก่ผู้พบเห็น คนโสดนะคะ คุณก็มีเกณฑ์จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ หากคุณนะคะมีคนที่กำลังคุยกันอยู่นะคะ ก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปอีก ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ความรักของคุณนะคะ ก็ค่อนข้างสดใสดีนะคะ คนรักหรือคู่ครองก็จะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ